ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโร วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศ ยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้าของวันที่ 18 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 วันนี้ ถ้าโยมฟังเสียงก็จะได้เสียง ดนตรีได้ยินเสียงนะดนตรี เพราะวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระด้วย ที่วัดสวรรคารามก็จะจัดให้มีการทำบุญ ในทุกๆวันพระ โยม ตลอดทั้งปี เรียกว่าถึงวันพระ คาใดก็จะมีการทำบุญตักบาตรตลอดโยม ไม่ว่าในพรรษาหรือนอกพรรษาก็ตาม เพื่อรักษาไว้ อย่างน้อยก็ให้โยมได้รู้ว่าวันไหนวันโกนวันไหนวันพระ ทำให้ชาวบ้านญาติโยมเนี่ยได้มีโอกาสเข้าวัดเข้าวา นะประกอบการกุศลต่างๆนะเพื่อที่จะได้ย้ำเตือน ถึงหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ อย่างน้อยเลยวันพระ แต่ละวันพระโยมก็ได้มีการ ถวายทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาโดยการฟังธรรม ในทุกๆวันพระสัปดาห์ละ1ครั้ง นะก็เป็นการ สร้างความคุ้นเคยความใกล้ชิดระหว่างวัดกับชาวบ้านเพิ่มขึ้น อันนี้ก็คือกิจกรรมของวัดสวรรคารามที่ ทำมาอย่างยาวนานโยม ทีนี้เนี่ยโยมสิ่งที่อาตมาจะหยิบยกให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังอย่างที่บอกว่าในทุกๆครั้ง นะ ก็จะหยิบยกคติธรรมสั้นๆนะเพื่อให้กับญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกัน อาจจะบอกว่าเป็นคติธรรมที่เรียบง่ายที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย นะก็คือเอาเรื่องใกล้ตัวนำมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ส่วนผู้ฟังฟังแล้วเนี่ย จะคิดอย่างไรจะนำไปปฏิบัติอย่างไรก็สุดแท้แต่ นะช่วงเวลาของญาติโยมทั้งหลายที่จะ พิจารณาในส่วนของตัวเอง มาเช่นยกตัวอย่างคติธรรมเช้านี้แล้วกันนะที่จะหยิบยกมาให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง เขากล่าวอย่างนี้โยม คติธรรมเช้านี้เขาบอกว่าที่คุณเป็นทุกข์ ก็เพราะคุณเนี่ย เก็บมาคิดซ้ำ โยมเขาบอกที่คุณทุกข์เนี่ยเพราะคุณเก็บมาคิดซ้ำ เห็นด้วยไหม ท่านผู้ฟัง จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่คุณทุกข์เพราะคุณเก็บมาคิดซ้ำ มันจึงทำให้เราทุกข์ อันนี้คือเรื่องจริงนะ ในมุมมองของอาตมาเนี่ยคือเรื่องจริงเลย ไอ้ที่เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าเราเก็บความคิดเดิมเนี่ยมาคิดซ้ำเราไม่ได้ปล่อยผ่าน แต่เรากลับย้ำคิดย้ำคำแล้วก็ตั้งเป็นประเด็นในใจตัวเราเอง พอย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ตั้งเป็นประเด็นในใจตัวเองเนี่ยมันก็เลยยิ่งคิดมันก็เลยยิ่งทุกข์ เพราะจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนไว้ เวลาผัสสะเวลากระทบอะไรก็ตามนะผัสสะมันเกิดขึ้นจากการเนี่ยการกระทบนะ เคยฟัง คำสอนของอาจารย์ของหลวงพ่อสนองกตปุญโญไหม อาตมาเคยพูดบ่อยประโยคนี้ หลวงปู่สังวาลเนี่ยท่านบอกว่าให้รู้เฉยรู้เฉยว่างั้น คำว่ารู้เฉยรู้เฉยก็คือสักแต่ว่ารู้นั่นแหละโยม ไม่ให้สั่นไหวไปกับความรู้นั้นไม่ให้ปรุงแต่งไปกับความรู้นั้น แต่ถามว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยเราท่านทั้งหลายที่เป็นท่านผู้ฟังเนี่ย ใครบ้างล่ะโยมจะรู้แล้วเฉย ส่วนใหญ่เวลาเกิดความรู้ใดๆก็ตามมันก็จะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ไปตามทัศนคติมุมมองความคิดของตนเอง โยม หลักมันเป็นอย่างนั้น พอถูกกระทบอะไรพอรู้อะไรตาเห็นรูปนะ หูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสต่างๆเนี่ยกายถูกต้องสัมผัสโยม สิ่งเหล่านี้เมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยสักแต่ว่ารู้ไหมไม่ พอรู้แล้วก็เกิดการพินิจพิจารณาปรุงแต่งไปตามความต้องการหรือความไม่ต้องการของตนเอง ที่เกิดขึ้นในใจถ้าหากต้องการก็ดึงเข้าถ้าหากไม่ต้องการก็ผลักออก พยายามจะปฏิเสธ แม้แต่ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ต้องการก็พยายามที่จะกอดรัดไว้ ให้นานแสนนาน เนี่ยอันนี้เรียกว่าการรู้แต่ไม่เฉย มันบวกกับการปรุงแต่งไปเรียบร้อยเลย โยม บวกกับการปรุงแต่งในจิตในใจของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นวิธีการที่เขาบอกว่าที่เราทุกข์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยคิดซ้ำ ยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลย โยม ถ้าหากโยมอยู่ตามบ้านตามเรือนที่ฟังวิทยุอยู่เนี่ยยกตัวอย่างง่ายมากเลย ยกตัวอย่างว่าสมมุติว่าวันนี้เนี่ย มีคนคนหนึ่งเดินมาด่าโยม ด้วยถ้อยคำที่ เป็นคำสบถอะ คำที่ไม่ดี กลด่าโยมหรือชี้หน้าด่าโยมด้วยถ้อยคำที่รุนแรง คำถามคือเมื่อเขาเหล่านั้นด่าโยมแล้วเนี่ย แล้วเขาก็เดินจากไป เมื่อเขาด่าเราเสร็จอาจจะใช้เวลาสักไปถึงนาทีโยม แล้วก็เดินจากไป คำถามคือ เราทิ้งคำด่านั้น เลยไหม ในขณะที่เขาด่าจบแล้วเราจบไหม โยม เขาด่าเราจบแล้วเราเนี่ยจบไหมเขาไปแล้วคำด่านั้นก็คือหายไปเลยไหม หรือว่า เขาด่าเราจบแล้วเราไม่จบ เขาไปแล้วแต่เรายังเก็บคำเหล่านั้นเอามาคิด เอามาย้ำเตือนตนเองเอามาสร้างเป็นประเด็นในใจตนเองเพื่อที่จะเอาเรื่องบุคคลเหล่านั้น เดี๋ยวถามว่าถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยคำถามคือใครทุกข์ คนด่าด่าไปแล้วโยม คนด่าด่าเสร็จไปแล้ว กลับไปนอนกับลูกกับเมียกับสามีตัวเองเรียบร้อยนอนยิ้มหวานเลยด่าได้สบายใจไม่ได้คิดอะไรแล้วมีความสุข แต่คนถูกด่าเนี่ยในขณะที่เขาเนี่ยกลับบ้านกลับเรือนไปแล้วโยม เรายังเก็บความคิดเหล่านั้นเอามาย้ำคิดย้ำทำในส่วนของตัวเอง โยม ย้ำคิดย้ำทำในส่วนของตนเอง นะ นี่โยม เพื่อให้เกิดความทุกข์ในใจตัวเองถามว่ายิ่งคิดแล้วใครทุกข์ ยิ่งคิดตัวเรานี่แหละก็ยิ่งทุกข์คนอื่นไม่ได้ทุกข์กับเรานะเอาจริงๆ ไอ้คนที่มันมาด่าเรามันก็ไม่ได้ทุกข์กับเรานะในขณะที่เราคิดเนี่ย เราคิดเองก็ทุกข์เองยิ่งเราตั้งคำถามมุมลบๆในจิตในใจของเรามากเท่าใด ความทุกข์มันก็เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นในจิตในใจของเรามากขึ้นเท่านั้นเหมือนกัน ดังนั้นทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่คนด่าโยมแต่ทุกข์มันอยู่ที่คนถูกด่านี่แหละ ที่พยายามย้ำคิดย้ำทำ โยม ย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนั้นน่ะตั้งคำถามตัวเองว่าทำไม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  อยู่ในจิตในใจเป็นร้อยเป็นพันคำถาม ถามว่าแล้วใครมาทุกข์กับเราอ่ะ ก็เรานี่แหละทุกข์เอง เนี่ย เพราะฉะนั้นการวางใจเป็นสิ่งสำคัญมากถ้าเราฉลาดและรู้จักการวางใจของตัวเองโยมมันก็จะเป็นผลดี แก่ตัวของญาติโยมเอง แต่ถ้าเราไม่รู้จักการวางใจ โยม ปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นมันวิ่งวุ่นวกวนอยู่ในใจของตนเอง ละมันออกสลัดมันออกไม่ได้คนที่ทุกข์ก็คือตัวเรา ญาติโยมทั้งหลาย จริงถ้าวางคนด่าได้เหมือนการซื้อหวยเนี่ยอาตมาว่าโยมบนโลกนี้จะไม่ค่อยทุกข์หรอก โดยเฉพาะคนฟังธรรมเนี่ยฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ย ถ้าวางเรื่องราวต่างๆได้นะเหมือนการซื้อหวย โยมจะไม่ทุกข์หรอก เพราะอะไร สังเกตเวลาหวยออกวันที่16เนี่ยโดนกินกันละนาว ถามว่าทุกข์ไหมมันก็แค่แป๊บเดียว นะ โดนกินเต็มๆเลยเนี่ย นะ แต่พอมันออกมาโดนกินเต็มๆถามทุกข์ไหมทุกข์ตอนมันออกอะตอนได้ยินเสียงหวยประกาศเนี่ย ว่าออกเลขนั้นเลขนี้แต่ถามว่าทุกข์ไหมทุกข์เสียดาย เสียดาย แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละโยมผ่านไปวันเดียว ลืมละ เดี๋ยวหาตัวเลขใหม่ละ ว่างวดหน้าจะแทงเลขอะไรดี งวดหน้าต้องเป็นของเรา <laughs> โยม เดี๋ยวเผลอวันที่18เนี่ยวันนี้วันที่18แล้วเนี่ยผ่านมา 2-3 วันแล้วเนี่ย โยม อีที่วันที่16ที่ออกไปเนี่ยลืมไปแล้ว นะ วันที่18เนี่ยหาเลขอีกแล้ว เลขไหนดีเจ้าพ่อไหนดีปากแดงปากดำปากเขียวนะ สารพัดเจ้าพ่อนะ โยม ตรงไหนว่าดีว่าเด่นว่าดังเนี่ยไปกันพึบพับไปหมดอ่ะ เนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนการซื้อหวยนะอาตมาว่าเราไม่ค่อยทุกข์หรอก วันเดียวก็ลืมแล้วพรุ่งนี้ก็หาเลขใหม่หลังจากหวยออกก็หาเลขใหม่แล้ว เนี่ยโยมไม่ได้จดจำได้เลขเก่าๆเก่าๆเรื่องเก่าๆงวดเก่าๆอะไร แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ด้วยต่อให้คิดถึงก็ไม่ทุกข์ ถามว่าเราซื้อหวยวันที่16มิถุนา เรานึกถึงวันที่1มิถุนาไหมนึกแค่นั้นแหละว่ามันออกอะไรวันที่1มิถุนาน่ะจะได้ไม่ซื้อซ้ำวันที่16มิถุนา แต่ถามว่าใครไปนึกถึงวันที่16พฤษภาบ้างไม่มีแล้วโยม ลืมไปหมดแล้ว นะคิดแค่วันที่1มันออกอะไรวันที่16มันจะออกอะไรแค่นั้นเนี่ย นะวันที่1มันออกเลขนี้แล้ววันที่16มิถุนามันคงไม่ออกซ้ำ ออกเลขอื่น เห็นไหมโยม นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย จึงบอกว่าถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนซื้อหวยเนี่ยเราไม่ทุกข์หรอก เพราะเราจะลืมมันง่าย เราจะให้อภัยมันได้ถูกไหมอ่ะ ลืมก็ง่ายให้อภัยก็ง่ายนะผ่านมาวันเดียวไม่ติดใจแล้วที่ว่าไม่ถูกไม่ถูกเนี่ย อาจจะหมดไปหลายร้อยหลายพัน แต่ก็ไม่ติดใจ ในความคิดนั้นโยม ผ่าน นะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอย่างนี้เราจัดการตัวเองอย่างนี้เนี่ยเราจะไม่ทุกข์เลย แต่ในความเป็นจริงเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยเราเจอกับผู้คนเนี่ย มันไม่ได้คิดเหมือนการซื้อหวยที่คิดแป๊บๆแล้วก็ลืมไปแล้ว นะเริ่มต้นใหม่เสมอ แต่กับคนเนี่ยเรากลับย้ำคิดย้ำทำเรากลับผูกอาฆาตพยาบาท โยม ในบุคคลคนนั้นเนี่ย ด้วยความขัดเคืองด้วยความโกรธแค้น ถามว่า แล้วได้อะไรล่ะโยม ไม่ได้เลย ได้แต่ทุกข์ที่อัดแน่นอยู่ในใจตัวเองเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จิตที่เคยประกอบด้วยเมตตาที่มีอยู่ในใจตนเองเมื่อเกิดความคิด อาฆาตพยาบาทอย่างนั้นที่จะเอาคืน จิตที่เคยประกอบด้วยเมตตามันก็เสื่อมถอย กลายเป็นจิตพยาบาท ที่มีอยู่ในจิตในใจของตนเองถามว่าแล้วผลดีของมันคืออะไร ก็คงหาผลดีไม่ได้โยม เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาคุณภาพจิตของตัวเราเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เราต้องเรียนรู้เป็นอันดับหนึ่งเลยโยม เรียนรู้จากคุณภาพจิตของตนเองเป็นอันดับหนึ่งเลย ที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาตัวเอง ญาติโยมทั้งหลาย การเรียนรู้จากคุณภาพจิตของตนเองเนี่ยต้องรู้จักการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ยิ่งเราเนี่ยมีอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเอาจริงๆ ใจเราจะต้องกว้างขึ้นใจเราจะต้องมีเมตตามากขึ้นเพราะเรามีประสบการณ์นี่ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น แต่เหตุไฉนบางคนเนี่ยประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นกลับเดินถอยหลังโยม เหมือนคนที่ไม่เข้าใจโลกเลย แปลกไหม โยม แปลกไหม ทำไมเรามีประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นเราอายุมากขึ้นเราผ่านร้อนผ่านหนาวมากขึ้น แต่ทำไมเรากลับเข้าใจโลกน้อยลง นั่นบ่งบอกถึงการไม่พัฒนาตนเอง ในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านคุณธรรมจริยธรรมที่ควรจะมีอยู่ในจิตในใจของตนเองเนี่ยมันก็กลับเสื่อมถอยลง เพราะอะไรก็เพราะเราสั่งสมสิ่งที่เป็นอกุศลไว้มากไง เราประกอบด้วยจิตอันพยาบาท มากโยมมันก็เสื่อมถอยจากคุณธรรมที่ควรจะเป็นไปหรือที่ควรจะมี ในจิตในใจของตนเอง เนี่ยคือเราสังเกตตัวเราได้ง่ายๆโยม ว่าเราถูกกระทบจากเรื่องอะไรแล้วเราวางมันได้เร็วแค่ไหน ถ้าถูกกระทบแล้วเราวางได้เร็ว นั่นหมายความว่าจิตของเรามีการพัฒนาได้ดีขึ้น โยม แต่พอถูกกระทบปั๊บโอ้โหแบกข้ามวันข้ามคืนเลย กี่วันกี่เดือนกี่ปีเมื่อถูกกระทบก็เป็นลักษณะอย่างเนี้ย ถามว่าเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้เมื่อถูกกระทบเนี่ยมันจะไปยังไงต่อละโยม จิตมันก็ดิ่งลงในอกุศลแค่นั้นเอง ไม่เป็นผลดี ก็ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไม่มีอาตมาพยายามย้ำตรงนี้ว่ามันไม่มีประโยชน์ นะการผูกอาฆาตพยาบาทกับใครคิดที่จะปองร้ายทำลายใครก็ตามถามว่าประโยชน์อยู่ตรงไหนไม่มี จิตเราก็เศร้าหมองมีหนำซ้ำถ้าทำรุนแรงเนี่ยเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นมีแต่โทษกับโทษโยม นะมีแต่ทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีประโยชน์อันใดเลยกับจิตที่ประกอบด้วยความอาฆาตพยาบาทมีแต่ความเศร้าหมองที่เกิดขึ้นในจิตของตนเอง ดังนั้นจึงกล่าวย้ำกับท่านผู้ฟังว่าการรักษาในส่วนของคุณภาพจิตของตนเองให้เป็นปกติ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ย้ำเลยนะ การรักษาคุณภาพจิตของตนเองจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปตามรักษาใจใคร รักษาใจเจ้าของนี่แหละประคับประคองให้มันตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะทำอะไรก็รู้ตัวอยู่ นะเกลียดก็รู้ว่าเกลียดโกรธก็รู้ว่าโกรธโยม นะเราสามารถเรียนรู้รับรู้ได้ในสิ่งเหล่านั้นญาติโยมทั้งหลาย นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟัง ด้วยตัวของท่านเองถ้าท่านเรียนรู้นะ ท่านก็ได้ประโยชน์ของตัวท่านเอง ดังนั้นอาตมาจึงกล่าวว่าอาตมาเนี่ยหยิบยกในสิ่งคติธรรมจริงๆแล้ว สิ่งที่อาตมาพูดก็คือเป็นสิ่งใกล้ตัวนะ โยมสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในสภาวะรอบตัวของโยมนี่แหละไม่ได้ไปหยิบยก คำที่เลิศเลอ perfect จากที่ไหนมากล่าวให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง โยม ไม่ได้ไปเอาคำเลิศเลอ perfect จากไหนเลย แต่หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรมทั่วไป ที่โยมสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็สัมผัสได้ในแต่ละวันเนี่ย ขึ้นมากล่าวให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟังแต่เมื่อท่านฟังแล้ว ท่านจะนำไปประยุกต์ใช้อย่างไรมันก็แล้วแต่วิถีของแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยนะ ดังนั้นทบทวนในหัวข้อเบื้องต้นญาติโยมทั้งหลายก็คือว่าที่เราเป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยเก็บมาคิดซ้ำโยม ย้ำเลยนะคำนี้นะ ที่เราเป็นทุกข์เนี่ยเพราะเราเก็บมาคิดซ้ำ ไม่ปล่อยผ่าน นะอย่างนี้อาตมาบอกว่าใช้ชีวิตที่เหมือนซื้อหวยโยมไม่ว่าอะไรผ่านเข้ามานะเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปจากงวดสู่งวด หรือมีคนอีกคำพูดหนึ่งเขาบอกว่าทำตัวให้เหมือนน้ำตกอะ น้ำตกที่มันสวยเพราะมันปล่อยผ่านโยมมันไม่ได้กักเก็บ ถ้าน้ำที่มันกักเก็บมันเป็นน้ำเน่าเหมือนน้ำคลองแสนแสบแม้ดำปื๋อเลย น้ำที่มันไม่ค่อยมีการหมุนเวียนมันไม่ระบายออกมันเป็นน้ำที่ขังอยู่อย่างนั้นนะโยม นะการหมุนเวียนมันน้อยมันก็เลยกลายเป็นน้ำเน่าสังเกตไหม น้ำที่มันไม่หมุนเวียนนะมันกลายเป็นน้ำเน่าสกปรกใครก็ไม่อยากถูกต้อง ใครก็ไม่อยากเข้าใกล้ แต่พอมาพูดถึงน้ำที่มันหมุนเวียนเหมือนน้ำตกเนี่ย ที่มันไหลผ่านจากชั้นบนสุด จะมีกี่ชั้นก็ตาม5ชั้น10ชั้นก็ตามมันไหลผ่านส่งต่อ ระหว่างชั้นแรกชั้นบนสุด นะสู่ชั้นสุดท้ายกลายเป็นลำธาร เพราะมันไม่ได้กักเก็บมันไม่ได้หวง แต่มันแผ่กระจายออกไปโยมโดยที่ไม่เสียดายใดๆเลย เนี่ย มันปล่อยผ่านเนี่ย มันจึงกลายเป็นน้ำที่ใสแล้วก็สวย นะใครก็อยากเข้าใกล้เพราะฉะนั้นคุณภาพจิตของโยมก็เหมือนกัน ถ้าคุณภาพจิตของโยมเป็นคนที่ชอบกักเก็บเรื่องราวต่างๆไว้สุดท้ายคุณภาพจิตก็เน่า ถามว่าคุณภาพจิตเน่าใครเลยอยากจะอยู่ใกล้โยมไม่มีหรอกโยมเพราะว่าเมื่อจิตมันเน่าเนี่ย ความคิดมันก็ลบ นะคำพูดเอ่ยการกระทำเอ่ยใดๆต่างๆเนี่ยมันก็กลายเป็นการพูดการกระทำที่มันลบไปหมดเลยคนก็ไม่อยากอยู่ใกล้ เพราะกลิ่นเน่ามันออกไงคนจึงไม่อยากอยู่ใกล้แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าจิตมันผ่องใสและเบิกบานเนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยแม้สัตว์เดรัจฉานก็ยังอยากอยู่ใกล้โยม เนาะอันนี้ฝาก ญาติโยมเป็นคติธรรมในเช้าของวันนี้แล้วกันวันพระญาติโยมทั้งหลาย ในเมื่อเช้าของวันนี้เป็นวันพระโยมสามารถนะ ที่จะไปร่วมบุญกุศลในแต่ละที่แต่ละแห่งถ้าไม่รู้จะไปร่วมที่ไหน เจริญพร มาร่วมที่วัดสวรรคารามได้ นะทุกวันพระเลยวันนี้เห็นว่าจะมีโยมจากป่าคุ้มเกาะ นะมาร่วมทำบุญด้วยบอกว่าเคยทำบุญแต่ที่วัดตัวเองในพรรษา นอกพรรษาก็ไม่ได้ทำบุญที่ไหน นะเลยบอกว่าอยากมาทำบุญที่วัดสวรรคารามด้วย นะก็เจริญพร ยินดีต้อนรับทุกท่านแหละไม่ว่าโยมมาจากไหนวัดสวรรคารามเป็นพื้นที่สาธารณะ นะเมื่อโยมมาเยือนก็อนุโมทนาด้วยนะกับความตั้งใจกับกุศลจิต ของญาติโยมทั้งหลายที่ให้ความสำคัญกับวัดสวรรคารามนะยินดีต้อนรับทุกท่านแหละ เอาละญาติโยมทั้งหลาย ย้ำนะ ที่เราเป็นทุกข์ทุกวันนี้เพราะเราเก็บมาคิดซ้ำย้ำว่าที่เราเป็นทุกข์ทุกวันนี้ ก็เพราะเหตุว่าเราเนี่ยเก็บความคิดลบๆเหล่านั้นเนี่ยเอามาคิดซ้ำ ตอกย้ำตัวเอง นะเมื่อคิดซ้ำและเพื่อตอกย้ำความรู้สึกของตนเองเนี่ยทุกข์ มันก็เลยเกิดขึ้นเพราะความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น หวังว่าท่านผู้ฟัง ที่รับฟังกันผ่านวิทยุของสวท.สุโขทัย แต่เมื่อฟังแล้วโยมลองถามตัวเองด้วยว่า เรามีเรื่องอะไรให้แบกบ้างในใจของเรา เรามีใครให้เกลียดบ้างในใจของเรา นะเมื่อหาคำตอบได้แล้วถามตัวเองต่อว่า เราวางสิ่งเหล่านั้นลงได้ไหม ค่อยๆวางอาจจะวางลงไม่ได้ทีเดียวอะ ค่อยๆวางค่อยๆเอาออกได้ไหมเอาออกไปจากใจของเราเนี่ยลองถามตัวเองที่เราวางมันได้ไหม ถ้าวางไม่ได้ถามคำถามต่อไปคำถามที่3เลยใจตัวเองว่า ถามตัวเองว่าเมื่อเราวางไม่ได้เราแบกไว้เราจะได้อะไร นะตั้งเป็นคำถามในใจตนเอง โยม ถ้าวางไม่ได้ถามตัวเองว่าแบกไว้แล้วจะได้อะไร นะฝากเป็นคติธรรมในเช้าวันนี้ของเช้าวันพระแล้วกันดูเวลาแล้วโยมเวลาหมดเวลาอีกแล้วนะก็เจอกันวันละเล็กวันละน้อย2วันที่ผ่านมาไม่ได้เจอกัน นะวันจันทร์ที่ผ่านมาก็สถานีไฟดับ นะสงสัยคุณธนกิจไม่ยอมจ่ายค่าไฟจริงๆโยมช่วงนี้ โดนตัดไฟบ่อย <laughs> น่าจะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้า นะขัดข้องนิดหน่อย พอวันอังคารอาตมาลา นะ วันนี้วันพุธเนาะก็กลับมาเจอกันปกติไม่เป็นไรหรอกวันไหนมาก็คือมาวันไหนไม่มาก็คือไม่มาโยมอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขก็แล้วกันเอ้าเวลาหมดเวลาเดี๋ยวกินเวลาเจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวเลยเวลา ก็คงได้พบปะพูดคุยกับญาติโยมวันละเล็กวันละน้อย นะพอเป็นกระแสโยมได้รู้จักกันได้พูดคุยกันได้สนทนากันยามเช้าๆก็ ถือว่าเป็นกุศลเล็กๆที่เราสามารถสร้างมันได้วันนี้เวลาหมดแล้วท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร